ใช่ดีทุกคนกอวันนี้อากาศถอนอันนี้วันนี้อากาศประมาณ40องศาเลยทุกคนถอนอันนี้อยู่นะครหลวงเวียงจันทนาะมีเบาะแม่ใส่กับนั่งยูหานเนาะแนะนำเพนใส่คนหนึ่งอาจจะเป็นคนเร่ร่อนบนเรือเรามาจากกนไรเนาะเราหยางมาเรามานั่งอยู่เนะเาะก็เป็นสีหอนแห้งขนาดทุกคน คือทางนาหารเล้วเนาะตลาดทหันขนาดบรรยากาศเดี้ยวเบาแม่งใส่สิใครคนเสียเรานะมีเงินเล็กหน่อยสิยให้เราในเงินซื้อน้ำเราเนาะชอาคือสิบอมีเงินซื้อน้ำมีตนเรามีทุกคนยังไม่เสียเงินเติ เล่นหลายคนเนาะเราเจ้ามีตู้หนึ่งเราเราสีไฮหนำให้ให้เนะาะเย้าบอแม่นใส้กับสีเอาหนำเออเอาเงินไปให้เราซื้อหนำเนาะมีบารายเนาะทุกคนให้เราจับสิบชาวพันธ์นี่นะเอาบุญเนาะอะไรุญสอยคน เราบอกเป็นใส่เสียงเริหอนขนาด กเอาเงินใส่กันยางไปซื้อคาเฟ่ได้เอาเงินไปหายเพิ่นซิปหาพันเนาะทุกคนเพิ่นซิปหาพันจะประมาณ30บาทก็รู้ว่าเป็นหน้าใจใจเอาไปเดททามจะว่าเข้างานก็ซอยเพิ่นไหญหน้อยเงินซอยเพิ่นไปเนาะดเดินไปละ ไปเลยครับสู่ชีวิตต่อไปอากาศถอนแบบถ้มามาพ้นเกือบยางตากแบดนาแลนาดำ เส้นใจกันทุกคนเฮาก็สวยยังบ่ได้หลายเฮาก็ยังสวยเฮาเองเกือบบ่รอดเนาะแต่สิ่งใดที่ว่าเฮาสามารถแบ่งปันได้ก็แบ่งปันเนาะทุกคนอ่าว่าเนาะกับสังคมเฮา มันมีคนจนคนถูกร้ายข้นร้ายขึ้นคือเข้ากับยุ่งยากคือกันนะทุกคนแต่ว่ากระดินล้นเนาะแต่ว่าชีวิตของเท่ากัน็แต่ว่า,าต้าตนทุนของทุกคนมันจะต่างกันเนาะแต่ว่าคือเบาเม้นไส้กับกับพวกครัวกับบมีบันไดแต่ว่ากันยังดีที่ว่าต้นทุนของเท่ากับคือความผูกเนาะที่ว่าเท่าใด ทํเพียนมาและทุกคนก็ยังพอได้ใส่ก็ยังมีสิ่งทางเดือกอยู่เนาะคือตนึนที่เฮาเรียนรู้มาแหะหลายอันคือความที่เฮาศึกษามาก็พอได้พอได้อยู่ได้ด้วยตนเองนะทุกคนพอถเียตัวเองได้บ่กบ่บ่ลําบ่รวยก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละทุกคนสําหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นการแบง่งน้ำใจให้กรับคนเพื่อนมนุษย์คือกันเนาะที่นี่ยิ่งซำนี่ทุกคนถ้าผู้ใได้มาคิดนีกน็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กันเนาะสำหรับกลัจาหอนได้อ,อทุกคนบ๊ายบาย